เจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลนครแม่สอดอำนวยความสะดวกด้านการจราจรแก่ผู้ที่เดินทางมารับการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มวัคซีนทางเลือกแก่บุคคลผู้เข้าไม่ถึงสิทธิ์ค่ะ
ที่บริเวณลานจอดรถห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์แม่สอดเขตเทศบาลนครแม่สอดว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอดสั่งการให้นายมนูญศักดิ์จันโตหัวหน้าเทศกิจนำเจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลนครแม่สอดลงพื้นที่อำนวยความสะดวกด้านการจราจรแก่ผู้ที่เดินทางมารับการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มวัคซีนทางเลือกแก่บุคคลผู้เข้าไม่ถึงสิทธิ์การฉีดวัคซีนทางเลือกซิโนฟาร์มในครั้งนี้ตามโครงการที่สถาบันจุฬาภรณราชวิทยาลัยส่งมอบให้กับโรงพยาบาลแม่สอดมีเป้าหมายหลักสำคัญเน้นฉีดให้กับแรงงานต่างด้าวหญิงชายที่ทำงานอยู่ตามบ้านร้านค้าใจกลางตลาดแม่สอดเพราะระยะนี้ผู้ประกอบการที่อยู่ชั้นในตลาดแม่สอดติดโควิดเสียชีวิตกันหลายคนซึ่งติดเชื้อมาจากแรงงานต่างด้าวดังกล่าวเกิดการสูญเสียอย่างใหญ่หลวงกับชาวอำเภอแม่สอดอย่างต่อเนื่องจึงได้เกิดโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อปกป้องและลดความสูญเสียจากการติดโควิด -19 ให้น้อยที่สุดหน่วยงานต่างๆจึงได้เสนอต่อผู้ประกอบการที่ต้องการวัคซีนดังกล่าวให้สนับสนุนวัคซีนแก่ผู้ที่ไม่มีสิทธิ์เข้าถึงเพื่อจะนำไปบริหารจัดการโรคโควิด -19 ที่กำลังระบาดอย่างหนักในเขตแม่สอดซึ่งภาคเอกชนก็ได้ให้การสนับสนุนโดยยกเว้นคนไทยไม่สามารถฉีดวัคซีนตามโครงการนี้ได้เพราะคนไทยมีสิทธิ์เข้าถึงวัคซีนและต้องไปรับวัคซีนที่โรงพยาบาลแม่สอดจัดสรรให้เท่านั้นส่วนกำหนดการฉีดวัคซีนในวันนี้เป็นวัคซีนเข็มที่ 1 และเข็มที่ 2 และในวันศุกร์ที่ 10 กันยายนเป็นการฉีดวัคซีนวันสุดท้ายรวมจำนวน 2,250 คนด้วยกัน